คนที่มาประกาศปฏิวัติประเทศไทย มีเงินเดือนถึงวันที่ ยี่สิบ หมดแล้วฮะ ต้องวิ่งไล่ล่าหาเงิน สภาพแบบนี้เรียกว่าความมั่นคง ปัจเจกบุคคลมันสั่นคลอน ดังนั้นเจ้าของอำนาจอธิปไตยมีสิทธิ์โดยชอบธรรมเป็นปกติปกตินะฮะ ที่จะใช้กฎหมายสุพรีมลอ เพราะมีอำนาจอธิปไตยไงแล้วมัน ไม่มั่นคงแล้วมันสั่นคลอนก็จริงเป็นปกติต้องไปประกาศใช้กฎหมายสุพรีมลอสั่งปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทยนั่นเอง ผม ไม่ต้องมีกำลังเม็ดเงินที่ขับเคลื่อนกองทัพหรือว่ามวลชน นะไม่ต้องขับเคลื่อนกองทัพหรือมวลชน ไปบุกรุกทำร้าย อะไรไม่ต้อง ใช้หลักวิชาที่ถูกนะใช้หลักวิชาที่ถูกนะ เป็นเส้นทางนะฮะเป็นเส้นทาง ซึ่งหลักวิชานั้นมันจะชี้ทางนำทางเอง สำหรับผู้ที่ ตื่นรู้ดูมองเห็นเห็นแล้วว่า ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดแน่ตามเส้นทางที่ หลักวิชาที่ชี้ไป ท่านเห็นประโยชน์มากมาย เห็นความมั่งคั่งมากมาย ดังนั้น ประชาชนจะเดินตามหลักวิชาที่ถูกเองดังนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องมี กองกำลังมหาศาลเป็นผู้ใหญ่ผู้โต อะไรอย่างที่ประชาชนทั้งหลายเข้าใจกันว่าการจะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทยมันจะต้องหนึ่งคุณต้องมีกองกำลังเป็นกองทัพ คุณต้องมีมวลประชาชนเข้าร่วม คุณต้องพร้อมที่จะต่อสู้นะเพราะมันเปลี่ยนระบบระบอบใหม่หมด อะไรอย่างเงี้ย ใช่นั่นคืออดีตไงนั่นคืออดีตแต่พอมาในยุคใหม่ยุคสมัยใหม่แล้ว ยุค เอ ไอ แล้ว มีมือถือแล้ว ส่งข่าวสารผ่านมือถือแล้วท่านนั่งดูคลิปผมอะ แค่นั้นปัญญาท่านเกิดแล้วท่านก็ใช้หลักวิชาที่ถูก เดินเรื่อง นะแค่นั้นเองอะก็ปฏิวัติประเทศไทยได้ด้วยหลักวิชาที่ถูกนั่นเองผมจึงมาเป็น ตัวแทนใช้หลักวิชาที่ถูกประกาศปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศไทย โดยเป็นรัฐบาล ต่อจากรัฐบาลตู่นี่เองนะเรียกว่ารัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อทำการ ดูแลและเปลี่ยนถ่ายระบบระบอบจากระบอบปัจจุบันนี้ซึ่งมันเสงเคร่ง มันเป็นระบอบเผด็จการมาตั้งแปดสิบเก้าปีจึงต้อง หมดสิ้นจบยุคไปนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายใช่ใช้เวลาสองปีไม่เกินสามปีเพื่อไปเกิดใหม่เป็นประเทศไทยตัวจริงที่มีระบบระบอบการปกครองของตนเองที่เป็นต้นแบบแก่โลกดังนั้น ชาวไทย ท่านกำลังเผชิญ เรื่องราวใหม่ ที่เรียกว่าไม่ใช่ แสงปลายอุโมงค์นะไม่ใช่แสงลิบหรี่ก็ให้ ปลายอุโมงค์ไม่ต้อง ผมมาเป็นแสงเจิดจ้าเลยฮะ สว่างตูมเลยนะตูมเนี่ยประกาศ เดือนสิงหาก็เท่ากับ เหมือนยุบสภานั่นแหละครับแล้วมีเวลาอีกสองเดือนต้องได้รัฐบาลใหม่ ดังนั้นประชาชนทั้งหมด ทำหน้าที่ นะฮะ เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่กันนะ ได้แล้วทั้งประเทศเชิญครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย หมวกที่ใส่นี้มันเป็น โอลิมปิก คราวที่แล้ว ขณะนี้ เดือน สิงหานี้มีการแข่งขันโอลิมปิก ที่ญี่ปุ่นนะฮะอันนี้จากจีน คราวที่แล้วจีนคราวนี้ ที่ญี่ปุ่น อ่า จริงๆเรื่องผมไม่ได้เกี่ยวกับ การแข่งขัน โอลิมปิก แต่เป็นเรื่องของมนุษยชาติเหมือนกัน นะแต่ไม่ใช่ด้านกีฬา แต่เป็นเรื่องของมนุษยชาติด้านการปกครองนั่นเองนะครับ การปกครองแบบ ระบบระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์นะฮะคือความเป็น มนุษยธรรมเนี่ยจะมาค้ำสิทธิ์ของ ประชาชน อย่างสมบูรณ์เลยนะให้กลายเป็น ผู้ปกครองตนเองนั่นเองนะครับไม่ต้องถูกปกครองโดยตัวแทนอีกต่อไปแล้วหมดยุค หมดยุคสมัยตัวแทนอ่ะจะเข้าสู่ยุคใหม่เป็นการเปลี่ยนยุคสมัยนั่นเองนะ นะฮะ ขออนุญาต รู้สึกว่าน่าจะมืด เอาด้านนี้แล้วกัน นะครับจะได้สว่างขึ้น เพราะว่าการปกครองแบบ ยุคใหม่นี้ เป็นการปกครองที่ใช้ตัวจริงไม่ใช้ตัวแทนแล้ว พอโลกมันเจริญมาถึงยุคที่ ตัวจริงปกครองตัวเองได้แล้วอาจจะใช้มือถือนะกดโหวตเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจ เราจะไม่ใช้ระบบ ของโลกที่ใช้กันอยู่คือระบบรัฐสภา ระบบประธานาธิบดี หรือระบบกึ่งผสม ทั้งสามระบบนี้โลกก็ใช้อยู่นะซึ่งต้องใช้ตัวแทนต้องอาศัยตัวแทนนะ แต่คราวนี้พอมายุค เอ ไอ เนี่ยมันไม่ต้องใช้ตัวแทนแล้วมันหมดยุคสมัยแล้ว ใช้ตัวจริงเลยโดยกดมือถือเนี่ยแหละ ทำหน้าที่ แทนสสแทนพรรคการเมือง จากมือถือประชาชนเนี่ยครับ กดที่ไหนก็ได้อยู่ซอกหรือเขาที่ไหนก็ได้ กดเข้าไปโหวตใน มติเรื่องนั้นเรื่องนี้ทุกเคสทุกกรณีได้หมดเลยแทนสส ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมีสสอีกต่อไปแล้วไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งจบ กลายเป็นประชาชน ตัวจริงมา บริหารประเทศเอง นะฮะหา เมื่อ ทราบว่ามีตัวจริงจะมาทำการ ปกครองเองอย่างเงี้ย เราต้องมาคุยกันแล้วล่ะนะครับ ต้องมาคุยกันว่าเออ จะปกครองยังไง อ่าซึ่ง รายละเอียดเรื่องการปกครองแบบใหม่นี้ก็อยู่ในงานของผมนั่นเอง ซึ่งต้องเข้าดูคลิป เป็นตอนไปนะฮะ คลิปได้ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อดูแล้วก็จะเกิด ปัญญา ในระดับ โสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับ ก็จะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง นั่นหมายว่าประชาชนปกครองตนเองได้แล้วล่ะ เพียงแต่ ประชาชนบอกกันต่อไป ให้ตื่นตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเอง นะซึ่งประเทศไทยจะประกาศ เป็นชาติแรกที่ประชาชนปกครองตนเองได้ โดยใช้ระบบระบอบใหม่ที่ผมออกแบบไว้ให้แล้ว ซึ่งท่านสามารถจะเรียนรู้ได้ จากคลิป นะ เมื่อมีระบบระบอบใหม่มาผมก็มาถือโอกาสนี้เปิดตัวเลยนะครับ เปิดตัวเป็นอะไร เปิดตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลต่อจากรัฐบาลตู่นี่เองนะฮะ นะต่อจากรัฐบาลตู่ประกาศตัวเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล เพื่อทำการปกครอง เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่าย จากระบบระบบเก่าที่เรา ใช้กันมาอย่างผิดๆทำให้เป็นประเทศไทยถูกปลอมกันมาตั้งแปดสิบเก้าปี ก็ถึงเวลาที่จะเป็นประเทศไทยตัวจริง กันได้แล้วนะในยุคสมัยใหม่นี้ดังนั้นผมจึงมาประกาศ นะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลต่อจากรัฐบาลตู่ สอง นะครับ เพื่อที่จะพาประเทศไทย ออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดใหม่เป็นชาติมหาอำนาจซึ่งจะเป็นต้นแบบการปกครองของโลกอนาคตนั่นเอง นะประเทศไทยก็จะเป็น ชาติต้นแบบ การปกครองนะครับ เอาละ ทีนี้ การปกครองแบบนี้มันเป็นการปกครองของ มนุษยชาตินะ ที่ ปกครองตนเองได้ จริงๆนะโดยมีระบบระบอบใหม่ที่ท่านต้องเรียนรู้ ในงานของผมนะครับ เมื่อเรียนรู้แล้วปัญญาท่านก็จะเกิด เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยก็พร้อมที่จะปกครองตนเองแล้ว นะฮะ อ่า จะปกครองตนเองได้อย่างไรก็ ต้องเรียนรู้ในคลิปนะครับแต่ตอนนี้มาแจ้งให้ทราบกันว่าที่นี่ประกาศตัวประกาศตนเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลต่อจากรัฐบาลตู่สอง นะครับ คนประกาศเป็นแค่คนตัวเล็กๆนะฮะเป็นแค่แรงงานนั่นเองนะครับ แต่มีหลักวิชาที่ถูก ให้มีหลักวิชาที่ถูกนี่แหละครับนะฮะ จึงมาประกาศนะฮะถ้าไม่มีหลักวิชาถูกมันก็ไม่มาประกาศนะไอ้ที่ผมมาประกาศนี่ เพราะมีหลักวิชาที่ถูก จะได้พาประเทศไทยออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดเป็นชาติไทยตัวจริงซึ่งจะต้องเป็นชาติมหาอำนาจอ่า ด้านซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเป็นชาติมหาอำนาจด้านกัลยาณมิตรจะมีกลุ่มชาติใหม่เกิดขึ้นเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรโลก ดังนั้นเราจะมีชาติสมาชิก อยู่ทั่วโลกนะฮะ อ่านี่คือคอนเซ็ปต์นี่คือเรื่องราวนี่คือตัวตนประเทศไทยแท้จริงที่จะต้อง ไปเป็นอ่าส่วนรายละเอียดก็เข้าดูในคลิปที่ผมทำเอาไว้นะ อ่าเวลาที่ ช่วงนี้เกิดเวลาเป็นเวลาที่เกิดโควิดทุกคน อยู่บ้านแล้วก็ถูกล็อกดาวน์อย่างเงี้ยในช่วงล็อกดาวน์ท่านก็แปลง แปลงอกเป็นวิกฤตที่ถูกล็อกดาวน์เนี่ย เป็น เหมือนเป็นตัวดักแด้แปลงแปลงไอ้การล็อกดาวน์ เป็นตัวดักแด้เสียก็โดยการนั่งดูคลิปผม ก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย ก็ไปทำกิจกรรมในหมู่บ้านตำบลตัวเองอะ ซึ่งมันสามารถจัดห่างๆกันได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนโควิด ไวรัสโควิดเราก็ แก้ปัญหากันในระดับหมู่บ้านซึ่งผมให้ แนวทางไว้แล้วว่าเป็น หมู่บ้านแบบเป็นตาข่าย นะแต่หมู่บ้านจัดการกันเองแล้วมีเงิน มีเงินให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะยกเลิกการเลือกตั้ง ถ้าถ้าผมไม่ประกาศ มาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ไม่มาประกาศ เป็นระบบระบบไปที่ไม่มีเลือกตั้งเราก็ยังจะมีเลือกตั้งต่อไปตามที่รัฐบาลตู่วางไว้ เพราะฉะนั้นผมมาประกาศเลยยกเลิกไม่มีเอาเงินเลือกตั้งโง่ๆอ่ะ อีกสิบสมัยเอามาเลยเอามาใช้ บวกกับเงินที่จะต้องไปปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบบระบอบปกติก็ต้องสู้กันตาย การเปลี่ยนระบบระบอบต้องตายกันสามสิบล้าน ขึ้นไป ปกตินะฮะพอเป็นกันอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าเป็นที่อื่น ตายกันเยอะใช้เงินเสียเงินเยอะแยะมากมายดังนั้น ไม่ต้องไปเสียเวลาต่อสู้กันแบบนั้น เพียงนั่งดูคลิปผมก็เกิดปัญญา นะเอาเงินที่จะไปต่อสู้ทำลายเป็นสงครามกันนะนะ ทำลาย เอาเงินมาเลย เอาแค่หนึ่งแสนล้านนะถูกมากเลย นะ ถูกมากเอามาแค่หนึ่งแสนล้าน หนึ่งแสนล้านบวกกับเงิน ไม่ไม่ไม่มีเลือกตั้งอีกหนึ่งแสนล้านเป็นสองแสนล้านลงไปยังตำบลเลย เพราะลงไปยังตำบลมันจะทำให้แต่ละหมู่บ้านมีเงิน หมู่บ้านละสองล้านบาทนะสองล้านบาท อย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้ให้เงินจำนวนสองล้านบาทมันสามารถจัดการเรื่องโควิดได้เลยในหมู่บ้าน จัดการกัน โดยทำตามแนวทางของ ศาสตร์พื้นบ้านก็คือรักษาแบบ สมุนไพรเราอยากที่นี่อยากจะเน้นให้สมุนไพร ปรามไว้ก่อนส่วนถ้าเป็น ก็ใช้ทางสมัยใหม่เหมือนอย่างที่หมอเคสดรเคสแนะนำนั่นแหละครับก็แบบนั้น ก็เชิญดรเคสมาร่วมเป็น ร่วมเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะเพราะที่นี่ต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่อง หนึ่งในสิบเรื่องก็จะมีเรื่องของการแพทย์ด้วยเพราะนั้นก็เชิญ ดรเคสมาเพราะอธิบายได้อย่าง ชัดเจนแจ่มแจ้ง เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยต้องการหมออย่างนี้อธิบายให้ประชาชนได้เข้าใจ ฟังแล้วประชาชน มีกำลังใจอ่ะไม่ตกไม่ตื่นตระหนกมีกำลังใจมีขวัญมีกำลังใจเข้าใจมี step ขั้นตอนให้ทำทีนี้ผมต้องการหมออย่างนี้ ประชาชนจะได้เข้าใจได้ง่ายนะก็เชิญมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเลยนะครับ หนึ่งพันล้าน มีมีให้อยู่แล้ว ส่วนแต่ละหมู่บ้านมีหมู่บ้านละได้หมู่บ้านละสองล้าน ดังนั้น เราทำคู่กันไปทั้ง สมุนไพรรักษาแบบสมุนไพรทั้งแบบสมัยใหม่ ควบคู่ไปได้เลยเราจะต้องเป็น ยอดเยี่ยมในการในการรักษาโรค ต้องเอาอยู่ นะ ก็ขอให้ประชาชนทั้งหลาย รีบ รีบนะฮะเลือกเส้นทางเดินใหม่ที่ผมเสนอเนี่ยนะเป็นเส้นทางไทยมหาอำนาจ รีบเลือกด่วนนะเข้าดูคลิปด่วน ช่วงที่ถูกล็อกดาวน์ก็เปลี่ยนวิกฤตล็อกดาวน์เป็นนั่งดูคลิปวิดีโอของผมทำตัวเป็นดักแด้ อยู่ในบ้านแต่ไม่ต้องไปไหน ทำตัวเป็นดักแด้ดูคลิป ดูอาทิตย์หนึ่งก็รู้เรื่องแล้วดูอาทิตย์หนึ่งทำตัวเป็นดักแด้อาทิตย์หนึ่งก็ ท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรก็แปลงร่างแล้วก็เหมือนดักแด้พอมันเสร็จแล้วมันก็ เป็นผีเสื้อบินได้เลย นะ เหมือนกัน ท่านดูคลิปวิดีโอผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยผมจะปกครองตนเองแล้วผมจะออกมา เป็นผู้ปกครองตนเองอะ ไม่ต้องอาศัยรัฐบาลเป็นตัวทงตัวแทนแล้ว นี่คือการปกครองของยุค มนุษยธรรมอ่าดังนั้นระบอบใหม่มันจึงชื่อว่าระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิ์สมบูรณ์ ค้ำสิทธิ์ของประชาชนสมบูรณ์กว่าไอ้ที่มีตัวทงตัวแทนอะเป็นพรรคการเมืองอะไอ้นั่นค้ำสิทธิ์ไม่สมบูรณ์เลย เวลามีเรื่องไปขอความช่วยเหลือแทนที่เขาจะช่วยเหลือประชาชนอย่างตรงไปตรงมาเขาก็จะช่วยนายทุนก่อน เพราะระบบระบอบปัจจุบันเนี่ย มันเป็นระบบระบอบ ทุนนิยมซึ่งมันต้องช่วยเหลือนายทุน ก่อนแล้วประชาชนทีหลังประชาชนทีหลังเพราะเขาเลี้ยงประชาชนให้เป็นทาสไง แต่เราต้องเข้าใจอันนี้ให้ถูก concept นี้ให้ถูก เพราะระบบระบบการปกครองที่ท่าน ชื่นชมชื่นชอบเนี่ยฮะที่แท้มันเป็นระบบทุนนิยม นะฮะท่านต้องทิ้งต้องเลิกเลย ท่านต้องเลือกอย่างเดียวการปกครองแนวการปกครองทางสายกลางของพระพุทธเจ้าก็คือธรรมาธิปไตยนั่นเองเลือกธรรมาธิปไตย แทนประชาธิปไตยดังนั้นประเทศไทยจะประกาศใช้ระบอบธรรมาธิปไตย ปกครองแทนทำไอ้แทนประชาธิปไตยนะครับ แต่ว่ามันต่อยอดมาจากประชาธิปไตยนะครับหมายว่ามันมันอยู่บนพื้นฐานนะ ประชาธิปไตยมันต่อยอดมาพัฒนามานั่นเองกลายเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง มันคือประชาธิปไตยชั้นสูงแต่เมื่อสูงขึ้นไปแล้วชื่อมันก็เปลี่ยนเป็นธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้ เพราะมันพัฒนาแล้วไง <laughs> มันไม่ได้อยู่ที่เดิม ถ้าอยู่ที่เดิมก็จะเป็นประชาธิปไตยชั้นล่างก็คือทุนสามานนั่นเองแต่ที่นี่จะเป็นทุนใหม่ ทุนสมมาตร หรือทุนชั้นกลางเพราะมันจะทำให้มีชนชั้นกลาง อย่างเดียวไม่มีไม่มีชนชั้นผูกขาดกับชนชั้นเป็นทาสผูกขาดอย่างที่ทุนนิยมมันสร้างอยู่ จำไว้ว่าทุนนิยมมันจะสร้างสองชนชั้นนั่นเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นทุนผูกขาดกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทาสผูกขาดที่เป็นอยู่ทุกวันเนี้ยแล้วเราเป็นอยู่กันอยู่ขนาดเนี้ย นะเป็นทาสมันอยู่ทุกวันเนี้ยเป็นทาสยุคใหม่นะ แต่พอเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงปุ๊บมันจะเป็นทุนใหม่ มันใช้ทุนสมมาตร ทุนชั้นกลาง ซึ่งต่อยอดจากทฤษฎีพอเพียงรอเก้านั่นเองกลายเป็น ระบบการค้าพอเพียงเชิงลุกเสถียร แล้วเมื่อใช้ไปสิบปีมันจะกลายเป็นการค้าสมมาตร นะดังนั้นมันจึง มาแทนได้ capitalism ไงเพราะมันคือ พอเพียงจิซึมนะเนี่ยคือโลกระบอบใหม่ที่ ต้องตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะแล้วก็ทำตัวเป็นดักแด้ใช่ในช่วง เขาประกาศที่รัฐบาลตู่ประกาศเป็น วิกฤตเป็นล็อกดาวน์เราก็ทำหน้าที่ถูกล็อก ก็คืออยู่ในบ้านนั่งดูคลิปผม ดูคลิปวิดีโอผมทั้งสองแบบมันมีแบบพูดไปเรื่อย อ่ะพูดอารัมภบทเล่าไปเรื่อย กับอีกแบบหนึ่งเป็นผัง ดูผังแล้วท่านจะเข้าใจเลยอ่ะเข้าใจแจ่มแจ้งเลย นะครับ เมื่อดูสองอันนี้แล้วท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมไตรแล้วก็จะแสดงออก ตามสูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่ การแสดงออกนั่นแหละทำให้ อ่ามันเกิดการ ประกาศใช้กฎหมายสุพรีมลอเป็นกฎหมายความมั่นคงของปัจเจกบุคคลที่ทำไมจนซ้ำซาก จนดักดาน ท่านก็จะกลาย เป็นรัฐาธิปัตย์ขึ้นมาดังนั้นก็สั่งอะไรก็ได้ ใช้รัฐบาลตู่ได้เลยนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นอำนาจของท่านอยู่แล้วแต่ท่านไม่รู้วิธีใช้และใช้ไม่เป็นไงผมจึงมาบอกวิธีใช้และใช้เป็นด้วย จากมืออาชีพเลย เพราะนั้นจึงกำหนดเลย มืออาชีพก็เลยกำหนดว่าไม่เกินตุลารัฐบาลตู่ก็ต้องลงอ่า ทีนี้ ผู้ที่เป็นหนุนรัฐบาลตู่ทหาร คือทหาร พรรคการเมือง ข้าราชการนะครับ เขาจะแปรเปลี่ยนเองนะเขาจะแปรเปลี่ยนมาอยู่มาหนุนประชาชนเอง เพราะประชาชน เป็นโสดาบันธรรมธิปไตยนั่นเองเป็นโสดาบันธรรมธิปไตยเป็นผู้ปกครองตนเองอะ ยังไง ยังไงซะทหารก็จะต้องมาหนุนประชาชน ไม่เป็นหนุนรัฐบาลตู่ต่อไปละทหารก็จะมาหนุนประชาชน อ่ะ รัฐบาลตู่ก็จะรู้ว่าหมดเวลาแล้วก็จะลงอย่างสงบเสงี่ยมนะแล้วรับเงินชดเชยไปกันนั่นเองไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ไล่นะ ที่นี่จ่ายเงินชดเชยไปว่าถือว่าผิด สัญญาแทนที่จะอยู่ครบเทอมอยู่ไม่ครบเทอมแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้ ก็ลงอย่างมีเกียรตินะไม่เสียศักดิ์ศรีใดๆทั้งสิ้น แล้วข้าราชการก็จะมาตอบสนองเองเพราะข้าราชการเขามีหน้าที่รับใช้ผู้ที่ ได้อำนาจแห่งรัฐ ก็ประชาชนมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่รู้จัก รวมตัวกันไม่รู้จักพอรวมตัวกันปุ๊บ รัฐบาลตู่ไม่อยู่ก็กลายเป็นประชาชนเพราะฉะนั้นข้าราชการจะมารับใช้ประชาชนเองโดยอัตโนมัติเป็นแบบนี้ นะ เอาละ เมื่อทราบว่ามีผู้มาอาสา เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลต่อรัฐบาลตู่ โดย ประกาศเดือนสิงหาก็เท่ากับว่าประกาศ ยุบสภาแทนรัฐบาลตู่นี่รัฐบาลตู่ไม่ประกาศยุบสภาที่นี่ประกาศแทนให้เหมือนยุบสภานั่นแหละ แล้วเวลาที่เหลือนะช่วงที่ล็อกดาวน์ประชาชนก็ทำตัวเป็นดักแด้ เพื่อจะ เกิดใหม่เมื่อเป็นโสดาบันธรรมตาท่านจะเกิดใหม่ เป็นประชาชนไทยตัวจริงเลย เป็นประชาชนไทยที่มาปกครองตัวเอง นะ มีอิสระมีอำนาจเต็มที่เลยนะเป็นชีวิตใหม่ละเป็นตัวใหม่เออเหมือนกัน ไม่ต่างกันเลยเอาละฮะ เมื่อได้เห็น แต่ทางที่ผมชี้ให้นะซึ่งเป็นทางอริยะและประเสริฐเนี่ยท่านก็ควรจะ เดินตามแล้วก็บอกกันต่อไป การบอกคนอื่นต่อไปเท่ากับเป็นการถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ ถ่ายเทนะอำนาจแห่งรัฐ จากบุคคลสู่บุคคล เพราะแต่ละคนมีอำนาจแห่งรัฐอยู่แล้วเพราะเป็นรัฐาธิปัตย์เฮ้ยเพราะเป็น เพราะเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่สามารถรวมตัวกันเป็นรัฐาธิปัตย์ได้นะครับซึ่งรัฐาธิปัตย์เนี่ยต้องพระมหากษัตริย์เท่านั้นที่เป็น แต่ประชาชนเนี่ย ก็เป็นได้ก็เป็นได้นะเป็นกษัตริย์องค์น้อยเป็นกษัตริย์องค์น้อยนั่นเองเพราะว่าทุกคนต้องดูแลตำบล ตำบลของตัวเองก็เหมือนกษัตริย์ดูแลในพื้นที่เล็กๆอ่ะ อ่า แล้วแล้วก็ดูแลจังหวัดตัวเองก็ได้ก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ในจังหวัดอ่าเรียกกษัตริย์องค์น้อยอ่าเหมือนกัน นะฮะ แล้วจึงมารวมกันทั้ง ทั้งประเทศรวมกันมันก็จะกลายเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่สั่งการได้เลย ดังนั้นจะอยู่ในการดูแลของประชาชน control ของประชาชนหมด ดังนั้นการแก้ปัญหาของประเทศชาติจะประชาชนและผู้รู้ทั้งหลาย จะมาแสดงตัวแสดงตัวเองว่าวิธีนี้แก้อย่างนี้วิธีนี้แก้อย่างนี้ แล้วก็จะมีไทม์ไลน์ของประเทศแล้วก็จะมีไทม์ไลน์ของแต่ละกระทรวง ว่าจะต้องเตรียมอะไร alert อะไรนะเราก็จะเห็นก่อนล่วงหน้าแล้วเตรียมตัวล่วงหน้าเนี่ยจะเป็นมืออาชีพกันหมดทุกคนเลย ไม่ใช่เป็นอย่างที่ ที่แล้วมาไม่เป็นเรื่องเลยนะไม่เป็นเรื่องเลยนะอ่าเพราะนั้น ได้เวลา เป็นตัวดักแด้กันได้เวลาฝังตัวเป็นตัวดักแด้ในช่วงล็อกดาวน์เพื่อจะเกิดใหม่ เป็นคนไทยตัวจริงที่ ปกครองบริหารประเทศเอง นะ ได้ ให้ชาวโลกได้เห็นวันนี้คือสายพันธุ์ใหม่ละมนุษย์ไอ้พลเมืองสายพันธุ์ใหม่ที่คนไทย ปกครองตนเองได้ขอเชิญทุกท่านร่วมเส้นทางอารยะประเสริฐนี้กับแอดธรรมาธิปไตย นะนักปฏิวัติผู้มาสวมบทบาทพระเจ้าตากสองกู้ชาติในยุค เอ ไอ สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ